เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่รอเราอยู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราเพิ่งจะเรียกคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้ง ด้วยการเปิดสนามแอนฟิลด์คว้าชัยชนะเหนือทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูโทนของทางดิอาโกโชตาในการแข่งขันศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นทำให้ทีมของเรายังคงรั้งตำแหน่งเป็นจ่าฝูงของตารางเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นและทิ้งห่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลไกลลิบถึง สิบสอง คะแนนตามเดิม แต่อีกหนึ่งโปรแกรมที่รอเราอยู่ในช่วงคืนวันอาทิตย์นี้ จะเป็นการที่เราต้องยกพลบุกไปเยือนทางเจ้าสัวน้อยฟูแล่มที่สนามคราเวนคอตเทจของพวกเขา สิ่งที่น่าสนใจก็คือหากเราย้อนกลับไปการเจอกันระหว่างทั้งสองทีมในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ฟูแล่มเองก็เคยทำแสบกับทีมของเรามาแล้ว หลังจากพวกเขาบุกไปเสมอที่สนามแอนฟิลด์รังเหย้าของทีมเรามา สอง ประตูต่อสอง ในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนั่นเองหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นทางแอนโทนีโรบินสันแบ็กซ้ายตัวเก่งของพวกเขาที่ในการแข่งขันนัดดังกล่าว เจ้าตัวก็จัดไปถึงสองแอสซิสต์ให้กับทั้งสองประตูของทางฝั่งทีมเยือน นั่นจึงทำให้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราหันให้ความสำคัญกับเขาเป็นการพิเศษในการที่เราจะต้องบุกไปเยือนทางฟูแล่มในคืนวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ นอกจากนี้ตัวของทางโรบินสันเองก็ยังเป็นหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวว่าเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ทีมของเราอยากจะได้ตัวเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายอีกด้วย แม้เจ้าตัวเองจะเพิ่งออกมาปฏิเสธไปเมื่อไม่นานวานนี้ว่าเขาเองไม่ได้คิดถึงเรื่องการย้ายทีมเลยแต่อย่างใด แน่นอนที่สุดว่าทางแอนโทนีโรบินสันเป็นนักเตะตัวอันตรายเลยนะ สล็อตกล่าว ผมได้เห็นเขามาอย่างชัดเจนมากๆตอนที่ฟูแล่มลงเล่นเจอกับทางอาร์เซนอลและเช่นเดียวกันกับการแข่งขันนัดที่แล้วที่พวกเขาเผชิญหน้ากับทีมของเรา นักเตะรายนี้กำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่เรื่องที่ดีก็คือแบ็กซ้ายเป็นนักเตะที่มักจะต้องขึ้นไปทำเกมรุกและมันก็จะทำให้เขามีความสุ่มเสี่ยงปล่อยให้ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์อยู่ในตำแหน่งที่สามารถจะเข้าไปจัดการทีมของพวกเขาได้หากมันเกิดช่องว่างใดๆขึ้นมา นั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งในการแข่งขันฤดูกาลนี้นะ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องทำให้มั่นใจว่าเราจะคว้าโอกาสของเราเอาไว้ นี่แหละจะเป็นจุดที่เราจะสามารถเล่นงานตัวของทางโรบินสันได้ ทุกทีมต่างก็ถือว่าเป็นความท้าทายสำหรับทีมของเรานะ และฟูแล่มเองก็เช่นเดียวกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้เมื่อพูดถึงโปรแกรมการแข่งขันที่รอเราอยู่กันไปแล้วข่าวต่อไปผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในการแข่งขันนัดล่าสุดของเราที่คว้าชัยชนะเหนือทางเอเวอร์ตันมาได้ดังกล่าวข้างต้น เมื่อหนึ่งในจุดที่กลายมาเป็นเรื่องดราม่าเลยก็คือการเข้าสกัดบอลแบบน่าเกลียดของทางเจมส์ทาคอฟสกี้ใส่ตัวทางอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเราที่หลายฝ่ายต่างก็มองว่ามันสมควรจะเป็นใบแดงที่ทำให้เขาถูกไล่ออกจากสนามไปแต่ผู้ตัดสินและทีมงาน วี อี อาร์ กลับให้เป็นแค่เพียงใบเหลืองเท่านั้น นั่นจึงนำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาจนแม้กระทั่งองค์การผู้ตัดสินของประเทศอังกฤษก็ยังได้ออกแถลงการขอโทษทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราและยอมรับเลยว่าในจังหวะดังกล่าวนั้นมันควรจะเป็นใบแดงของทางทาคอฟสกี้เอง หรือแม้กระทั่งตัวของนักเตะอย่างทาคอฟสกี้ก็มีการออกมากล่าวคำขอโทษต่อทางแม็กอาริสเตอร์กับการที่เขาเข้าสกัดบอลแบบน่าเกลียดเกินไปจริงๆทว่าตัวของเขาเองก็ได้รับผลกระทบอย่างมากจากการที่มันมีแฟนบอลมากมายเข้าไปถล่มเขาในหน้าสื่อสังคมออนไลน์จนทำให้ทางซามันธาภรรยาสาวแสนสวยของเขาอดรนทนไม่ไหวต้องออกมาปกป้องสามีของเธอ โดยปกติแล้วฉันมักจะไม่ค่อยออกมาพูดอะไรหรอกนะเพราะฉันมักจะมองว่ามันเป็นเรื่องตลกแต่ในครั้งนี้มันเกินไปจริงๆซามันธาระบุ มันไปถึงขั้นที่มีการขู่ฆ่าสามีของฉันกันเลยทีเดียวนะผ่านการแสดงออกทางความคิดเห็นและคอมเมนต์ต่างๆฉันว่ามันเป็นเรื่องที่เกินไปมากๆผู้คนอาจจะลืมไปว่าเขาเป็นมากกว่านักฟุตบอลนะเพราะในฐานะหนึ่งเขาก็ยังเป็นสามีด้วยเขายังเป็นพ่อของลูกๆเขายังเป็นพี่ชายเป็นน้องชายเป็นเพื่อนและที่สำคัญก็คือเขาเป็นพ่อของลูกอีกสองคนของเรา การเล่นฟุตบอลของเขาก็เหมือนกับการที่เขาออกไปทำงานและเขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแต่มันกลับกลายมาเป็นความเกลียดชังที่เขาได้รับอย่างที่ไม่ควรจะเป็นทั้งๆที่เขาเองก็มีการออกมากล่าวคำขอโทษแล้วด้วยซ้ำไป มันมีการกล่าวหาว่าเขาตั้งใจจะทำร้ายเพื่อนร่วมอาชีพพวกคุณคิดแบบนั้นกันจริงๆหรอฟุตบอลเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วนะและการเข้าสกัดบอลบางครั้งมันก็มีช่วงเวลาการตัดสินใจเพียงแค่เสี้ยววินาที มันไม่มีนักเตะคนไหนหรอกที่อยากจะไปทำร้ายใครหรอกนะและฉันก็คงไม่คิดว่ามันจะมีใครที่รู้สึกดีกับการที่พวกเขาทำอะไรแบบนั้นด้วย แต่สำหรับข้อความการข่มขู่ที่เราได้รับมันเป็นสิ่งที่เราสมควรจะได้รับจริงๆหรอฟุตบอลมันเป็นเกมกีฬานะแล้วแฟนบอลกลับมีการประพฤติตัวแบบไม่เหมาะสมเช่นนี้ฉันว่ามันเกินกว่าฟุตบอลไปแล้วล่ะ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะที่ถูกพูดถึงและน่าจะเป็นคนที่แฟนบอลหลายส่วนให้กำลังใจเขาเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเรานั่นเอง หลังจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปทุ่มเงิน สิบ ล้านปอนด์คว้าตัวเข้ามาจากทางม้าลายยูเวนตุส ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดซัมเมอร์ที่แล้ว พร้อมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิที่เพียง สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้น แรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าตัวของทางเคียซ่าน่าจะสามารถสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นในถิ่นแอนฟิลด์ของเราได้ หลังจากเขาก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ระดับต้นๆของประเทศอิตาลีกันเลยทีเดียว แต่เนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บและสภาพความฟิตที่ตามเล่นงานเขามาโดยตลอด ประกอบกับการแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งที่สูงลิ่วในแนวรุกของทีมเรา ก็ทำให้ตัวของทางเคียซ่าได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัด และจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็มีโอกาสลงเล่นในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลรวมไปเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นาทีเท่านั้น นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยกับการที่เขาตกเป็นกระแสข่าวเรื่องการย้ายทีมอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ และล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางลาลิพับวิก้าสื่อชื่อดังจากแดนมักโกรนีก็มีการระบุออกมาเลยว่าหมาป่าเหลืองแดง อาร์ เอส โรม่าภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างทางเคลาดิโอลานิเอรี กำลังแสดงความสนใจต้องการจะดึงตัวของทางเคียซ่ากลับไปโชว์ฝีเท้าในแผ่นดินแม่อีกครั้ง แนวความคิดของทางเคลาดิโอรานิเอรีสำหรับอนาคตของทาง อาร์ เอส โรม่าก็คือเขาต้องการที่จะดึงตัวทางเฟเดริโกเคียซ่ากลับไปสู่ประเทศอิตาลีอีกครั้งหนึ่งนะ ลาลิพับบิก้าระบุ อดีตดาวเตะของทางยูเวนตุสได้รับโอกาสลงสนามอย่างจำกัดที่ลิเวอร์พูล นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมทางโรม่าถึงมีการติดต่อสอบถามในเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ในการจะขอยืมตัวเขาไปใช้งานด้วยสัญญาระยะยาวตลอดทั้งการแข่งขันในฤดูกาลหน้า ภารกิจที่ตัวของทางรานิเอรี่ได้ตั้งใจเอาไว้ก็คือเขาหวังที่จะปลุกฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของทางเคียซ่าให้กลับคืนมาได้อีกครั้ง ในตอนนี้จึงมีการติดต่อขอยืมตัวนักเตะเข้าไปแล้ว เราต้องมารอดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วการเจรจาดังกล่าวข้างต้นนั้นจะเดินไปในทิศทางไหนและอย่างไรกัน ไหนๆก็พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับนักเตะในทีมชุดปัจจุบันของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการให้สัมภาษณ์เปิดใจของอดีตนักเตะของเราตั้งแต่สมัยอดีตที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางเกการีวียาวอดีตแบ็กซ้ายที่เคยค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ของเราระหว่างปี สองพัน ถึง สองพันห้า แต่ไม่ประสบความสำเร็จและได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับทีมของเรารวมไปทั้งสิ้นเพียงแค่ สิบเอ็ด นัดเท่านั้น ระหว่างช่วงเวลาดังกล่าวเขาก็ถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นทางบาสเตีย แลนส์ เอสปันยอล และกลาสโกว์เรนเจอร์ตามลำดับ ก่อนที่สุดท้ายจำเป็นต้องอำลาสโมสรของเราแบบถาวรไปอยู่กับทางปอร์ตสมัตและเจ้าตัวก็กลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะจอมพเนจรมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ทว่าล่าสุดตัวของเขาเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ระหว่างไปออกรายการ My Football Shirt ที่ซึ่งเจ้าตัวก็ชี้ชัดเลยว่าหากเขาไม่มีเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บตามมารบกวนเขาเองก็อาจจะกลายมาเป็นหนึ่งในตำนานของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปแล้ว ผมโชคดีมากที่เคยมีโอกาสได้ลงเล่นให้กับทางสโมสรแห่งนี้นะวียอร์กล่าว ผู้คนจำผมได้ในฐานะแบ็กซ้ายที่ดีซึ่งขึ้นลงอยู่ตลอดผมมีความเป็นนักรบและแน่นอนว่าสิ่งที่กระทบเส้นทางอาชีพของผมมากที่สุดก็คือเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บ อันที่จริงแล้วผมน่าจะมีโอกาสได้ลงเล่นในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลอย่างน้อยๆหนึ่งร้อย สองร้อยหรือแม้กระทั่งบางทีอาจจะถึงสามร้อยเกมเลยก็ได้นะใครกันจะรู้ได้ล่ะ แต่เพราะอาการบาดเจ็บหนักเหล่านั้นที่ทำให้ผมต้องหายหน้าไปยาวนานถึงสิบเดือนและจากนั้นทางเชลาอูลิเย่เองก็มามีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจไปอีกมันจึงทำให้ผมจำเป็นจะต้องย้ายไปอยู่กับทางกลาสโกว์เรนเจอร์ด้วยสัญญายืมตัว ผมรู้ดีว่าอันที่จริงแล้วผมเองยังสามารถทำอะไรให้กับทีมได้มากกว่านี้นะแต่ว่าถึงแม้ผมจะไม่ได้ประสบความสำเร็จระหว่างลงเล่นที่นั่นแต่จนกระทั่งถึงตอนนี้เมื่อผมมองย้อนกลับไปของช่วงเวลาที่ผมยังได้อยู่กับลิเวอร์พูลผมเองก็มีความสุขที่เคยได้รับโอกาสเหล่านั้นแม้ว่าผมจะถูกอาการบาดเจ็บพรากมันไปจากตัวของผมก็ตามที หลังจากฟังมุมมองของอดีตนักเตะเก่าของเรากันไปแล้วคนหนึ่งข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของทางสตีเฟนวอร์น็อกซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งอดีตแบ็กซ้ายของทีมเราด้วยเหมือนกันแต่เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา เมื่อหนึ่งในจุดที่ทีมของเราต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดเป็นลำดับต้นๆก็คงจะหนีไม่พ้นในตำแหน่งของปากหลังตัวกลางหลังจากซัมเมอร์ที่แล้วเราเสียทางโจเอลมาติปไปเมื่อเขาหมดสัญญาและไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ขณะเดียวกันตัวของทางเวอร์กิลฟันไดเองก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพและไม่ว่าสุดท้ายเขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือไม่อย่างไรกันแต่สโมสรของเราก็จำเป็นจะต้องหาตัวตายตัวแทนระยะยาวของเขาเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับทีมของเราตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วก็คือทางจารัดเบดเวดกองหลังตัวเก่งจากทางสโมสรทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันและนั่นก็คือคนที่ทางวอร์น็อกสนับสนุนว่าลิเวอร์พูลของเราควรจะคว้าตัวเขามาร่วมทีมหากมีโอกาส แน่นอนที่สุดว่าหากคุณถามผมว่าใครคือนักเตะที่ผมอยากจะคว้าตัวมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลนะนั่นก็คือทางจารัดเบดเวดนี่แหละวอร์น็อกกล่าว เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดเท่าที่ทางเอเวอร์ตันมีในตอนนี้เลยนะและเขาก็ถือได้ว่าเป็นอนาคตของทีมชาติอังกฤษในสายตาของผมด้วยเขาจะสามารถก้าวขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์ดังต่อไปได้ในอนาคตข้างหน้า ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากจริงๆ เขามีทุกอย่างที่คุณต้องการนะ เขาตัวใหญ่มีสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยม มีพละกำลังและการจ่ายบอลยาวที่สุดยอดด้วย ดังนั้นเราสามารถบอกได้เลยว่าเขาค่อนข้างจะเป็นปากหลังตัวกลางที่มีความครบเครื่อง หากคุณถามผมว่าผมมองเห็นอะไรในอนาคต ผมเองก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเรื่องยากมากๆที่คุณจะคาดเดาเกมการแข่งขันฟุตบอลในทุกวันนี้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันไปหมด อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยก็คือลิเวอร์พูลจะมีการเดินหน้าไล่ล่าตัวเขาแน่ เพราะพวกเขาเองต่างก็ต้องการนักเตะที่ดีที่สุดเข้ามาสู่ทีม และการมองหานักเตะที่ดีที่สุดตัวเลือกหนึ่งในนั้นก็น่าจะมีตัวของทางเบรดเวตเช่นเดียวกันสำหรับการที่พวกเขาจะเสริมทัพเข้ามาในตำแหน่งปากหลังตัวกลาง ทั้งนี้แม้ทางวอร์น็อกจะมีการสนับสนุนทางเบรดเวตมากมายขนาดไหนก็ตาม แต่อุปสรรคใหญ่ที่สุดสำหรับดีลนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของค่าตัวของนักเตะที่เชื่อกันว่าน่าจะทะลุหลัก เจ็ดสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพในแนวรับของเรากันไปแล้ว อีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราก็หันมาให้ความสำคัญในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็คงจะหนีไม่พ้นในตำแหน่งของแบ็กซ้าย เมื่อตัวเลือกลำดับแรกของทีมเราณปัจจุบันอย่างทางแอนดรูโรเบอร์สัน สตาร์ทีมชาติสกอตแลนด์ ฟอร์มการเล่นของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ก็ตกลงไปอย่างน่าใจหาย ขณะเดียวกันทางคอสตาซิมิคัสดาวเตะทีมชาติกรีซเองก็ยังไม่สามารถทดแทนเขาได้แบบหมดจด นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยเมื่อนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นทางฟาบริซิโอโรมาโนและรวมแม้กระทั่งทางเจมส์เพียสเองก็ออกมาชี้ชัดตรงกันว่าแบ็กซ้ายจะเป็นจุดที่ทีมของเราหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพเป็นรายแรกๆล่าสุดทางทีมทอล์กสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการระบุออกมาเลยว่าตัวเลือกที่ทีมของเราใส่เอาไว้ใน top list ก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางสโมสรบอร์นมัธที่ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ทางบอร์นมัธเองก็ไม่ได้ปิดกั้นโอกาสในการย้ายทีมของนักเตะด้วยเพียงแต่มีการตั้งกำแพงค่าตัวของเขาเอาไว้ที่สนนราคา สี่สิบห้า ล้านปอนด์ด้วยกัน แน่นอนว่าโอกาสครั้งสำคัญของทีมเราก็คือการที่เรามีผู้อำนวยการกีฬาที่ชื่อว่าริชาร์ดฮิวจ์ที่ซึ่งตัวของเขาเองก็เคยเป็นอดีตผู้อำนวยการของทางบอร์นมัธมาก่อนและจาก connection ดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าทีมของเรามีโอกาสอันดีที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้ได้ ก่อนหน้านี้มันก็มีรายงานข่าวระบุออกมาด้วยเช่นเดียวกันว่าทางเคอร์เคสเองก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมเพื่อไปหาความท้าทายใหม่ๆกับสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมที่สามารถจะลงเล่นในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ซึ่งนั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลของเรากลายมาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับเขานั่นเอง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูในส่วนของแนวรุกกันบ้าง เพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าอนาคตของทางเฟเดริโก เคียซ่าที่ในตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นตัว backup ให้กับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั้นยังคงมีความไม่แน่นอนสูงและเจ้าตัวก็มีโอกาสจะถูกปล่อยตัวกลับไปค้าแข้งในลีกบ้านเกิดที่ประเทศอิตาลีอีกครั้ง ดังนั้นไม่ว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของตัวซาลาห์เองจะออกมาเป็นเช่นไรจากการที่เขามีสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้และอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราอยู่แต่ด้วยอายุอานามของนักเตะในวัย สามสิบสอง ปีใกล้ย่างเข้าสู่วัย สามสิบสาม ปีแล้วก็ทำให้ทีมของเรามีความจำเป็นต้องมองหาตัวตายตัวแทนของเขาเข้ามาเอาไว้ก่อน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางทีมทอล์กอีกเช่นเดียวกันก็มีการระบุออกมาเลยว่าเป้าหมายลำดับต้นๆที่ทีมของเราต้องการจะได้ตัวเข้ามาเป็น backup ให้กับทางซาร่าก็คือในรายของทางทาเคฟุสะคุโบะปีกตัวเก่งจากทางสโมสรเรอัลโซเซียดาด เมื่อตัวของเขาเองก็ฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไปแล้ว สิบเอ็ด ลูกโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูด้วยตัวเองไป เจ็ด ประตูและผันบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก สี่ แอสซิสต์ ทว่าอย่างไรก็ตามตัวของทางคู่โบเองก็มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขากับทางโซเซียดัดที่ตัวเลข หกสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ห้าสิบจุดเจ็ด ล้านปอนด์จึงทำให้การไล่ล่าตัวเขานั้นไม่น่าจะใช่เรื่องที่ยากเย็นมากมายนะ อันที่จริงแล้วนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่สโมสรของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะรายนี้หลังจากย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วทีมของเราก็มีกระแสข่าวอย่างหนักกับเขาด้วยเช่นเดียวกันแต่ณเวลานั้นสิ่งที่สโมสรหันไปโฟกัสมากกว่าก็คือการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ทำให้เราไม่ได้มีความจริงจังในการไล่ล่าตัวเขาแต่ในช่วงซัมเมอร์นี้สถานการณ์ต่างๆอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอนาคตของสองนักเตะที่เรียกได้ว่าสำคัญมากที่สุดสำหรับทีมของเราณเวลานี้เลยก็ว่าได้ หากไม่นับตัวของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมของเราที่ก็กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เหมือนกันแต่เจ้าตัวดูเหมือนว่าน่าจะไปลงเอยกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในการแข่งขันฤดูกาลหน้า นั่นทำให้เรายังต้องมาลุ้นกันต่อกับอีกสองสตาร์ดังที่เหลืออย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์กิลฟานไดซึ่งพวกเขาก็มีข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่เดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นว่าจะยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรของเราออกไปหรือไม่อย่างไรกัน ทว่าล่าสุดมันก็มีประเด็นที่น่าสนใจออกมาเมื่อทางเดลี่มิลเลอร์สื่อชื่อดังจากแดนผู้ดีมีการชี้ชัดลงมาเลยว่าจุดยืนของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเราณเวลานี้ค่อนข้างจะมีความแข็งกร้าวและไม่ได้มีความยืดหยุ่นอย่างที่ใครหลายคนคาดหวังกันไป เมื่อพวกเขามองเลยว่าสโมสรจำเป็นจะต้องมาก่อนอันดับแรก ดังนั้นไม่ว่านักเตะคนใดก็จะมายิ่งใหญ่เหนือกว่าสโมสรไม่ได้ และหากใครก็ตามที่ไม่ต้องการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเรา พวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยตัวออกไปเหมือนกัน หลังจากในอดีตที่ผ่านมามันก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วว่าแม้จะขาดสตาร์ดังไปกี่รายก็ตาม แต่ลิเวอร์พูลของเราก็ยังคงอยู่รอดมาได้เสมอ ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานะว่าไม่มีใครเป็นนักเตะที่ไม่อาจจะหาใครมาทดแทนได้ มิลเลอร์ระบุ ดูอย่างทางสตีฟแม็กมานามาน ไมเคิลโอเว่น เฟร์นันโด ตอเรส ลุยส์ ซัวเรส ฟิลิเป้ คูตินโญ หรือแม้กระทั่งทางสตีเฟน เจอราร์ดก็ตามที เมื่อพวกเขาย้ายออกไปมันก็จะมีนักเตะคนใหม่ที่ก้าวขึ้นมาทดแทน ในซัมเมอร์นี้อาจจะมีการแตกต่างออกไป เพราะพวกเขามีโอกาสจะเสียนักเตะถึงสามสตาร์ดังไปพร้อมกัน แต่สิ่งที่ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปยังคงมีความมั่นใจก็คือ พวกเขาหวังว่าจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ